พอดีสั่งซื้อลูกปิงปอง มานะครับ ก็เป็นลูก Sanwei ABS ครับ นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่ของทาง sanwei นี่ก็ห่อฟอยล์มาแล้วก็ จะซื้อมา 300 ลูก แล้วก็แถม100 ลูก ผมซื้อยี่ห้อนี้ Whizz นี่เพราะว่าเรา test แล้วอะ แบบ เวลาตีอะ มันดีอะครับ มันตีเกมได้แล้วก็ซ้อมได้ ลูกที่ใช้ยังไม่แตกนะ แต่ข้อเสียคือ มันดีแล้วมันหายมั้งมีคนหยิบไปเยอะก็เลยต้องมาเขียนเบอร์อย่างเงี้ยนะ คือมัน ก็เลยว่า คลิปนี้ก็เลยทำเป็นเปรียบเทียบ ทางกายภาพนะครับ ยังไม่ได้ซ้อมอ่ะก็ จากการเปรียบเทียบทางกายภาพนะครับ แบบ ลองกดแล้วกันลองกดลูกดู ก็มีความรู้สึกว่าลูก sanwei เนี่ย จะมีความแข็งกว่า เดี๋ยวลองดู นะครับ อันนี้คือทางเป็นความรู้สึกของทางผมเองนะ หรือไม่ก็ยังไงดี มันก็มีความใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับสองยี่ห้อนี้ แต่พอดีว่า sanwei รุ่นเนี้ย เพิ่งจะได้ลองใช้เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเป็นรุ่นเก่าๆแล้วกัน เคยใช้ sanwei ดาวเดียว คือผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยไม่ได้สั่ง sanwei แล้วพอมาเจอรุ่นนี้ก็เลยลอง เพราะว่าปกติรุ่นใหม่ๆอ่ะ จะลองหมดถ้าเป็นลูกซ้อมพวกไม่มีดาวหรือว่าดาวเดียวนะ ก็ยี่ห้อ Tutle น่ะก็เคยลองยี่ห้อ Tutle 1ดาว2ดาว ก็บอกเลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลูกมันจะเบาแล้วก็ลอยออกไปเลย แล้วก็มาถูกใจนะครับ Whizz เนี่ยครับตัวนี้ใช้ได้ ตีเกมได้ วอร์มได้กำลังดีเลยเล่นได้ นะครับผม แต่เดี๋ยวจะทำคลิป ซ้อมออกมาแล้วกันนะครับ ว่าลูกเป็นยังไงแล้วลองสอบถามกับเพื่อนๆที่ลองเล่นในชมรมดู ก็สั่งมาเยอะ นะครับก็ เวลาซ้อมจะได้สะดวกสะดวกไม่ต้องแย่งกัน จริงๆสั่งมาแล้ว100ลูกแรก แล้วมันก็หายไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราอาจจะเก็บไม่ดีครับหรือไม่ก็อาจจะเก็บไม่หมดก็มีเหยียบบุบบ้าง สิ่งที่ เจอประจำก็คือเราเหยียบลูกปิงปองที่เราซ้อมมาบุบมันเด้งไปเด้งมาแล้วก็เผลอเหยียบบุบ ส่วนลูกแตกยังไม่เจอนะครับยังไม่มี ก็โอเคครับ ก็ขอ ปิด การรีวิวทางกายภาพนะครับ เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ